สวัสดีค่ะ เย็นวันนี้นะคะทุกคน เรากำลังจะเดินไปกินไอศกรีม ร้านเก่าร้านเดิมร้านโปรด แต่ว่า ไกลนิดหนึ่ง ไกลนิดหนึ่งประมาณสามนาที โอ้ยทำไมเดินไวอ่ะ สามนาที มันเดินไม่รอ ให้น้องวอนพาไป ว่าเขาจำร้านได้อยู่ไหม จำได้ใช่ไหม เขาไม่ให้เห็นหน้านะ เขาให้เห็นแค่ข้างหลังก็พอ <laughs> น้องวอนเขายังเปิดอยู่ไหม น้องวอนเข้าตรงนี้ แล้วก็เข้ามาตรงนี้ เลื่อนไปอีกแป๊บเดียว ทำไมไม่เห็น เดี๋ยวเขาก็จะว่าเรา มัวแต่ถ่ายอยู่นั่นแหละ จะโดนเขาว่าจริงๆ และเราก็ถึงร้านไอศกรีมพอลลี่เลยนะคะทุกคนอ่ะเลือกเอาค่ะ ใครชอบ รสอะไรก็เลือกเอานะคะ ไอเราชอบชาไทย ซึ่งน้ำชาเย็นชาไทยอะไร ดูเอานะคะทุกคน ชาไทยอร่อยที่สุด ของน้องสั่งโยเกิร์ต โยเกิร์ตอะไรนะจำไม่ได้ จำได้แต่ของเราเพราะว่าเรา ชอบกินชาไทย เราไม่คิดว่าเรามาวันนี้จะได้กินไอไอศครีมชาไทยนะคะทุกคน หลาย หลายเดือนก่อนที่เราไป แต่ว่าไม่มีชาไทยนะคะ จะมีรสอื่นเข้ามา แต่ว่าวันนี้โชคดีมากๆ ไม่คิดว่าจะได้กินนะคะ แต่ก็เราก็ได้กิน คือสั่งเลยนะคะทุกคน ปกติถ้าเรามาร้านเนี้ย เราก็จะกิน วานิลานะคะทุกคน เราชอบกินวานิลา มาเรามาครั้งนี้เราก็ได้กินชาไทยชื่นใจ ชอบมากๆเลยนะคะ ที่ทุกคนที่อะไรที่เป็นชาไทย และแล้วก็อยากกินบิงวิงชูวิงชู บิงซูชาไทยนะคะ ทุกคนอยากกินอีกนะคะ น้องบอลสั่งโยเกิร์ต โยเกิร์ต โยเกิร์ตอะไรนะน้องวอนที่น้องวอนสั่งเมื่อวานอะ น้องวอนครับ น้องวอนสั่งโยเกิร์ตอะไรนะเมื่อวาน จำไม่ได้ น้องก็ยังจำที่น้องสั่งไปไม่ได้นะคะทุกคน เราก็อยากให้น้องได้ชิมนะคะ เพราะว่าชาไทยของเราอร่อยที่สุด แต่ของน้องสั่ง อา honey toast ไปนะคะ ทุกคนตอนแรกอ่ะเขาสั่งเป็นไอศครีมเป็นช็อกโกแลต แต่ว่าเราขอเปลี่ยนได้ไหมอย่างเงี้ยนะคะ ทุกคนเราก็เปลี่ยนค่ะเราเปลี่ยนเป็นไอศครีมเป็นวานิลา เพราะว่า ช็อกโกแลตอ่ะเขาก็ใส่มาให้อยู่แล้วนะคะ ทุกคน ฮัน honey toast ของร้านเนี่ยคืออร่อยมาก เราไปทุกครั้งเราก็ต้องสั่งนะคะ ทุกคนขนาดมาสองคนนะคะ สั่ง honey toast ไป หนึ่งอย่าง แล้วก็ แม่ก็กินชาไทย น้องก็กินไอศครีมโยเกิร์ตนะคะ เพราะว่า ถ้าเราสั่งเยอะกว่านี้เราอาจจะกินไม่หมด honey toast เราต้องกินสองคนถึงจะหมดนะคะ ทุกคนอ่ะ มันก็ชิ้นใหญ่อยู่นะคะ ทุกคนไม่สามารถที่จะกินคนเดียวหมดนะคะ เราก็ต้องช่วยกันกิน เพราะว่าเราก็กินชาไทยไปแล้วอย่างเงี้ย ถ้าเรากินเยอะเกินมากเกินไปมันก็อาจจะไม่อร่อยเลยอย่างเงี้ยนะคะ กินไม่หยุดเลยนะคะ ของชอบ เวลาเจออะไรที่ชอบใจก็คือประมาณนี้นะคะ ทุกคน น้องเล่นไม่สนใจเลยนะลูก ขนาดไม่มีเน็ตแล้วเนี่ย เราก็แอบชิมของเขาโยเกิร์ตมันก็จะออกรู้สึกว่าจะออกเปรี้ยวนิดๆนะคะ เพราะว่าเขาสั่งมาแล้วเขาต้องกินนะคะ ทุกคน ไอเราก็กินของเรา แล้วก็ honey toast ของเราก็มาแล้วค่ะ รู้น้องนะคะ ทุกคน น้องกินไม่หยุดไม่หย่อนเลย เพราะว่า เรารอ นานประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ นาทีนะคะ ทุกคน ก็ต้องใจเย็นๆรอนิดนึง ถ้าอยากกินของอร่อยก็ต้องรอนะคะ เขาก็บอกเราตั้งแต่แรกอยู่แล้ว เออ ใช้เวลาประมาณนี้นะคะ ประมาณ ยี่สิบห้า นาทีนะคะ หรือว่า ช้ากว่านั้นนิดนึงอย่างนี้นะคะ ทุกคน ชอบมากๆ คืออร่อย อร่อยที่สุดเลยแหละ กินกันค่ะ ไม่อ้วนให้มันรู้ไปนะคะ ทุกคน สองคนแม่ลูก เออ แล้วถ่ายยังไงได้หัวครึ่งเดียวนะคะ ทุกคน ทุกคนเราสองคนแม่ลูกถ่ายยังไง เออ เห็นแต่อาหารก็พอนะคะ วันนี้ขอให้เห็นแต่อาหารก็พอ อือหือ คำโตๆค่ะ ว้าว โคตรอร่อย คือทั้งครีม ทั้งไอศครีม แล้วก็ขนมปัง กินแบบอร่อยอร่อยเลยนะคะ ทุกคน น้องยิ่งชอบมากๆ ดูน้องกินเลอะปากไปหมดแล้วแม่ก็ยังกินติดปากอยู่เลยนะคะทุกคน อือหือเพิ่งเห็นค่ะ น้องกินอร่อยมากเลยทุกคนดูสิ ไอศครีมลูกใหญ่มากๆนะคะทุกคน ถ้ามาคนเดียวนี่สั่งนี่กินไม่หมดแน่ๆ เวลามากับเพื่อนหรือมากับครอบครัวอย่างเงี้ยนะคะทุกคน ถ้ามากับครอบครัวก็สั่งหลายอย่างมาเลย จะได้กินหลายรสชาตินะคะทุกคน ของหวานนานๆทีนะคะทุกคนเราก็ไม่ได้กินบ่อยนะคะ ถ้ากินบ่อยเกินไปแล้วก็อาจจะแบบ น้ำหนักขึ้นเงี้ย ความจริงก็ชอบนะคะ อยากกินบ่อยๆอยู่เหมือนกัน แต่ว่า เราก็ต้องเวลาเรากินเยอะแบบนี้ ไอศครีมก็หวาน ขนมปัง เราก็ต้องออกกำลังกายให้ด้วยนะคะทุกคน ไม่อย่างนั้นร่างกายของเราพังแน่ๆ เพราะว่าเรากินขนาดนี้อย่างเงี้ยนะคะ ถ้าเรากินเยอะเราก็ต้องไปวิ่งบ้าง ออกกำลังกายอย่างอื่นก็ได้นะคะทุกคน ช่วยให้ละลายไขมันนิดนึงอย่างเงี้ยนะคะ หน้าวันนี้ก็เออเหอะจัดไปค่ะ เบาๆ ขนมปังเขาก้อนใหญ่มาก แต่ก็เรา เราบอกว่าเออเขาทำเก่งจังเลย ขนมปังที่แบบว่า กรอบนอกนุ่มใน แล้วก็แบบ เคลือบช็อกโกแลต แล้วก็ใส่ไอศครีมมา คือมัน อร่อยอ่ะทุกคน เราก็อยากลองทำกินเองที่บ้านอย่างนี้นะคะ แต่ก็อาจจะใช้เวลาอยู่ หรือว่าไปกินที่ร้านนั่นแหละง่ายที่สุด อร่อยด้วยนะคะ จัดไปค่ะ เริ่มอิ่มแล้วนะคะ ขนมปังก็ยังไม่หมด น้องจัดครีม น้องกินครีมไปเยอะมากนะคะ น้องกินอย่างอร่อยอร่อยนะคะทุกคน ซึ่งทุกคนได้รู้คลิปเก่าของน้องตั้งแต่คลิปแรก ไม่ ตอนที่น้องกิน เค เอฟ ซี นะคะทุกคน คลิปนั้นน้องก็อายุกำลังสิบขวบนะคะ ตอน ตอนที่น้องกิน เค เอฟ ซี ณ ตอนนี้น้องสิบสี่แล้วนะคะทุกคน ก็ ขอบคุณพี่ๆ ป้าๆน้าๆนะคะ ที่ชื่นชอบน้องนะคลิปนั้นนะคะ ทุกคนเห็นเข้ามาคอมเมนต์กันรัวๆเลย เพราะว่าเออเป็นกำลังใจให้น้องนะ อยากให้น้อง อ่า ในอนาคตข้างหน้าอยากให้น้องเป็นคนดัง หรือว่าประสบความสำเร็จเงี้ยนะคะ ทุกคนก็ขอบคุณมากๆนะคะ ณ ตอนช่วง สิบสามสิบเออช่วงสิบสี่เนี่ยน้องค่อนข้างห่างหายไปนิดนึงนะคะทุกคนน้องไม่ค่อยเข้ากล้องเลยนอกจากว่าเออเดิน แล้วก็ มีเฉพาะคุณแม่คนเดียวนะคะที่ทำคลิปลงแบบว่าไม่หยุดเลยแต่ว่าน้องอ่ะหยุดไปนิดนึงนะคะทุกคนคือน้องอ่ะไม่อยากเข้ากล้องเลยคือ ก็ไม่อยากบังคับนะคะความจริงตอนเด็กๆอ่ะความคิดเขาอาจจะเปลี่ยนอย่างเงี้ยนะคะณตอนนี้เวลาเราไปไหนก็ เริ่มจะเข้ากล้องกับแม่อยู่บ้างนะคะทุกคนแต่ช่วงก่อนนี่คือไม่เอาเลยนะคะ เพราะว่าเขาอาจกำลังฮอร์โมนเปลี่ยนนะเนาะทุกคน เราก็ต้องเข้าใจเขานิดนึงนะคะแต่ณตอนนี้ เขาน่ารักลองสิ เขาโตกว่าคุณเขาสูงกว่าคุณแม่แล้วนะคะเขาน่ารักมากตอนนี้ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ